สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีโอกาสมาที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ครับพี่น้องครับ อยู่มุกดาหารครับพี่น้องครับ นี่ครับ พระองค์ใหญ่ครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ขาวงามใหญ่ตระการตาครับพี่น้องครับ นี่ครับ งาม ได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรครับพี่น้องครับ <laughs> แล้วก็มาเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเลยครับพี่น้องครับ โยนเงินเข้าบาตรครับพี่น้องครับ บางคนก็เข้า บางคนก็บ่เข้าครับพี่น้องครับ <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปหม่องนั่นหม่องนี่ครับ ถ่ายรูปหมู่รูปเดี่ยวบ้างก็สวยงามก็หล่อก็สวยครับพี่น้องครับ เพื่อนที่เรียนปริญญาตรีนำกันครับพี่น้องครับ มีโอกาสมาพ้อกันก็มาครับ นัดกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นรถกลับแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> รถฟรีตัวละครับพี่น้องครับ แล้วแต่จะทำบุญครับ มีกล่องให้ทำครับพี่น้องครับ เฮาเอารถไปจอดไว้ลานแล้ว เพิ่นก็สิให้ขึ้นรถสองแถว รถสองแถวนี่ แล้วแต่เฮาสิทำบุญครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่มีบ่ทำก็ได้นะครับ ผู้ใดมีก็ทำหน่อยทำหลายก็แล้วแต่จิตศรัทธาครับพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ลงรถแล้วครับพี่น้องครับ